ศัพท์อสังหาน่ารู้ วันนี้ขอเสนอคำว่า ห้องหลุดดาว ห้องหลุดดาวหมายถึง การที่ผ่อนดาวคอนโดไประยะหนึ่งแล้ว มีเหตุที่ทำให้ผ่อนดาวต่อไม่ได้ จึงทำให้ห้องนั้นหลุดกลับคืนเข้ามาอยู่ในมือของเจ้าของโครงการ คำว่าดาวนั้น มาจากคำว่า ดาวเพเมนต์ คือเงินมัดจำก้อนแรกที่ต้องจ่าย ดังนั้นหลุดดาวหมายถึง ห้องที่หลุดจากการจองเพราะผ่อนมัดจำไม่สำเร็จจ้ะ ช่วงนี้เราอาจจะเห็นโปรขายดาวราคาทุน ห้องหลุดดาวลดพิเศษอยู่บ่อยครั้ง ปัจจัยก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสินเชื่อบลาบลา แต่ห้องหลุดดาวมันก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีนะจ๊ะ ถ้าพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีก่อนละก็ คงต้องยกให้เจ้าของห้องเดิมที่ไม่ได้ไปต่อ และเจ้าของโครงการก็จะมีอาการเซ็งเล็กน้อยไปถึงปานกลาง ก็ต้องจัดการจัดโปรหาคนซื้อมาใหม่ ส่วนเรื่องดีๆของห้องหลุดดาวคือ ผู้ซื้อที่มีนิสัยรวยมากพอ มีเงินพร้อม ก็จะได้ห้องในราคาดีไปครอบครอง แถมเห็นห้องจริงวิวจริงแบบไม่มโน ดังนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าห้องหลุดดาวที่โครงการทำโปรโมชั่นมาเสนอขาย อาจไม่ใช่ของไม่ดีเสมอไป ลองไปดูห้องจริงก่อน เราอาจได้ของดีสุดปังปุริเย่ในราคาถูกกว่าปกติก็ได้นะจ๊ะ